ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอัชฌาศัย เราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชังระหว่างกัน ผู้ใดดีดีต่ออย่าก่อคิด ผู้ใดผิดผ่อนพักอย่าหักหาม สิบดีก็ไม่ถึงกับกึ่งพาล เป็นชายชาญอย่าเพ้อคาดประมาชาย รักสั้นนั้นอย่าให้รู้อยู่เพียงสั้น รักยาวนั้นอย่าให้เยินเกินกฎหมาย มิใช่ตายแต่เขาเราก็ตาย แหงนดูฟ้าอย่าให้อายแก่เทวดา อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อย น้ำตาลย้อยมากเมื่อไรได้นักหนา อย่านอนเปลเอากระจกยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีแล้วจึงนอน